ขึ้นข้างบนเร็วลูกมา เร็วมืดแล้วลูกมา ไปครับ ครับ แม่ปิดไฟแล้วนะ ครับ ไปลูกไป มาเร็วจะตามแม่ไปหรือว่าชิ้นจะขึ้นเอง เอาไงครับ เอาไงลูก ไปเร็วไปนอนกันเร็วมืดแล้วลูก มาครับตามแม่มาเร็ว ครับไปแล้วนะแม่ไปแล้วนะลูกนะ มาลูกมา เมียวเมียว ลูกชิ้น มาครับ ลูกชิ้น มาเร็วไปแล้วนะแม่ไปนะ อ้าวใครไม่มาก็ไม่มานะแม่ไปก่อนนะ ไปไหมไปไหมลูก เร็ว เมียวเมียว ชิ้นครับ ไปแล้วนะ มาสิลูกมา มาตามมาเร็ว เก่งมากครับ มาลูกมาเร็ว มาตามมาเร็วคนเก่งเร็ว มาครับ เก่งมากครับมาครับลูกเร็ว